เรื่องเล่าจาก Reddit วันนี้ เหตุการณ์ในวัยเด็กที่น่าอับอายอะไรบ้างที่หลอกหลอนคุณจนมาจนถึงทุกวันนี้ โดยเจ้าของกระทู้ได้เล่าว่า ตอนเด็กๆ ฉันดื้อมากจนพ่อแม่พยายามเขียนที่อยู่ของเราไว้ที่หลังรองเท้าเผื่อฉันหลงทาง แล้ววันหนึ่งฉันกลับมาจากโรงเรียนโดยเดินเท้าเปล่า ฉันได้ทำรองเท้าหายล่ะ พี่ชายทั้งสองคนของฉันไม่เคยลืมเรื่องนี้เลย คอมเมนต์แรกที่มาตอบกับกระทู้นี้ตอบว่า ตอนที่ฉันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูจะให้เราออกจากชั้นเรียนเพื่อไปรับประทานอาหารวันก่อนเวลา โดยเล่นเกมเล็กๆน้อยๆถ้าคุณมีชื่อขึ้นต้นด้วยตัว C คุณจะได้ไปก่อนเวลา 5 นาที วันหนึ่งครูตัดสินใจว่าคงสนุกถ้าบอกว่าถ้าคุณมีชุดสีน้ำเงินคุณสามารถไปได้เลย มีเด็กประมาณ 5 คน ลุกและแสดงตัวว่ามีสีน้ำเงิน และครูให้ออกไปรับประทานอาหารกลางวัน ต่อไปเป็นสีเหลืองมีเด็กทั้งหมด 4 คนที่มีสีเหลือง ถัดไปคือสีแดง ฉันตื่นเต้นมากเพราะว่าฉันมีชุดสีแดงจึงลุกขึ้นและเดินออกไป แต่ครูบอกว่า เฮ้ คุณเฮกเตอร์ ฉันไม่เห็นสีแดงบนตัวเธอเลย ฉันจึงดึงกางเกงลง และแสดงให้เธอเห็น กางเกงในสีแดงที่แดงที่สุดในที่คุณเคยเห็นมา เย็นวันนั้นแม่ได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียนและถามว่าขอไปหารือ